ขอเจริญพร อาตมาภาพพระครูวิสุทธิกิตติคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เป็นอารามที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อารามแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมา จากการที่ชาวมอญได้อพยพมาอยู่ในเมืองไทยในยุคของพระเจ้าตากสินมหาราช นำโดยพญาเจ่ง พญาเจ่งนี่พอถูกพม่าเนี่ย เข้ารุกรานเมืองหงสาวดี เมืองย่างกุ้ง เมืองมอตมะเนี่ย ก็กษัตริย์มอญมีนาม สุดท้ายมีนามว่าพญาทละก็ เสียบ้านเสียเมือง เสียพระเจ้าแผ่นดิน พญาเจ่งก็เลยอพยพพระราชวงศ์ที่เหลือ ขุนนางทหารพ่อค้าประชาชน เข้าเมืองไทยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้ากรุงธนบุรีก็โปรดให้ชาวมอญกลุ่มนี้ สามพัน ครอบครัว ประมาณ สองหมื่น กว่าคน ให้มาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเขตอำเภอสามโคกไล่ลงมาถึงปทุมธานีถึงจังหวัดนนทบุรีช่วงช่วงปากเกร็ด ก็ให้ทำหน้าที่เฝ้าแม่น้ำเจ้าพระยาดูแล ลำคลองดูแลแม่น้ำดูแลพื้นที่ดูแลเมืองหลวงคือธนบุรี เด็ดขาดเลยคือไม่ให้พม่าเนี่ยข้าศึกเนี่ยจะมาตั้งค่ายจะมาสอดแนมไม่ได้เลย เพราะว่าการที่อยุธยาเสียบ้านเสียเมืองนั้นเกิดจากการปิดล้อมของพม่า ด้วยเหตุนี้ท่านจึงไว้ใจชาวมอญชาวมอญกลุ่มจึงได้ชื่อว่ามอญขวางนั่นเองเจริญพร นี่พอชาวมอญมาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ย ก็ จิตใจเนี่ยดั้งเดิมคือลึกๆเนี่ยก็คือต้องสร้างวัด นะก็เลยเกิดหมู่บ้านขึ้น เกิดวัดวาอารามขึ้นมากมาย ตั้งแต่ช่วงสามโคกไล่ลงไปเลย ถึงนนทบุรีถึงกรุงเทพไปยันสมุทรปราการเลยเจริญพร วัดอัมพุวรารามนี่ก็เช่นกัน ก็ถูกสร้างในสมัยนั้น ตั้งแต่พระเจ้าตาก จนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็ไล่ลงมาถึงปัจจุบันเจริญพร อันนี้คือวัดอัมพุวราราม นั่นคือเรื่องราวของวัดในอดีต เรื่องราวของคนมอญในอดีตในยุคของพระเจ้าตากสิน ถ้าเราจะเอ่ยชื่อของชาวมอญในยุคของกรุงศรีอยุธยาลึกไปอีกหน่อย ก็คือยุคของ พระนเรศวรมหาราช ยุคนั้นคือยุคพระมหาเถรคันฉ่องกับพญาเกศพญาราม แล้วก็พระนางมณีจันทร์ ใช่ไหมแต่ยุคของสามโคกนี่คือยุคของพระเจ้าตากสินมหาราช พออยู่มาสิบกว่าปีเนี่ยพอพม่ารู้ข่าวว่า กษัตริย์นักรบอย่างพระเจ้าตากถึงกับสวรรคตไปเนี่ยพม่าก็เลยจัดทัพด้วยกันเรียกว่าสงครามเก้าทัพ นะ ทางไทยก็ มีทหารแค่ห้า ห้าหมื่นคน แต่พม่าเนี่ยเตรียมทัพหลวงมาทัพเดียวหนึ่งแสน มาทางเจดีย์สามองค์ ทางเมืองกาญไปถึงเชียงใหม่อีกสี่ทัพ ทางเมืองกาญไปถึงภูเก็ตอีกสี่ทัพเขาเรียกสงครามเก้าทัพ ไทยเนี่ยมีทหารแค่ห้าหมื่น หลวงอันที่หนึ่งก็เลยให้เก็บไว้สามหมื่นดูแลพระนคร อีกสองหมื่นก็ตั้งให้น้องชายคือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นแม่ทัพใหญ่ แล้วก็ตั้งให้พญาเจ่งมอญเนี่ย ไปหาคนมอญได้หมื่นหนึ่ง ก็มีแค่สามหมื่นไอ้สามหมื่นไปชนะแสนหนึ่งได้ที่เมืองกาญจนบุรี เนี่ยพอทัพหลวงพม่าแตก ข่าวนี้ออกไปเนี่ยก็ทำให้แปดทัพที่เหลือทั้งหมดเนี่ยของพม่าเนี่ยก็เกิดความระส่ำระสาย สงครามเก้าทัพก็เลยไม่ถึงกรุงเทพเจริญพร ทำให้พญาเจ่งก็ดีขุนทหารของชาวมอญชาวไทยก็ดีที่ในยุคนั้นเนี่ยก็รับบรรดาศักดิ์เป็นขุนเป็นพระเป็นเจ้าพระยาอะไรกันเยอะแยะมากมายก่ายกองพญาเจ่งก็เช่นกัน ก็ได้รับสถาปนาเป็นเจ้าพระยามหาโยธานราธิบดีศรีพิชัยนรงค์ แล้วก็ให้พญาเจ่งเนี่ยย้าย ครอบครัวของพญาเจ่งเนี่ยจากสามโคกสามร้อยครอบครัวไปเป็นเจ้าเมืองที่พระประแดงเรียกว่า นครเขื่อนขันก็เกิดมอญที่พระประแดงขึ้น ดูแลความมั่นคงทางด้านทิศใต้ของกรุงเทพ ทางสามโคกทางนี้แข็งแรงดีแล้ว นี่คือที่มาที่ไปของชาวมอญที่ไปอยู่พระประแดง และพญาเจ่งเนี่ยเจ่งเนี่ยแปลว่าช้าง ก็ต่อมาก็รับนามสกุลพระราชทานว่าคชเสนี จึงเป็นต้นตระกูลของคชเสนีเจริญพร นี้เมื่อวัดวาอารามเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสมัยก่อนก็ยังไม่ได้เจริญอะไรมากมายอาตมาเนี่ยเป็นเจ้าวาดรุ่นที่แปดพอมาถึงยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ พระสงฆ์ยุคปัจจุบันเนี่ยต้องมีการปรับตัวพอสมควรในการทำงาน งานพระศาสนากับสังคมในปัจจุบันเราจะสังเกตได้ว่า พระสงฆ์เราเนี่ยมีการทำงานมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ครั้งพุทธกาล พอถึงยุคเราเนี่ยอาตมาเองก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อปัญญา วัดชลประทานว่า ควรให้วัดเนี่ยคือท่านบอกวัดเนี่ยทำเลดีอยากให้ดูแลนักเรียน เยาวชน ซึ่งหลวงพ่อเป็นห่วงมาก ท่านเคยมาที่วัดนี้ ก็จะมีโครงการที่จะสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ แต่ได้ต่อเข็มไปแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเราไม่ปกติ ก็เลยทางวัดก็เลยหยุดโครงการนั้นไว้ก่อน เพราะว่าเป็นโครงการอยากใช้งบประมาณเป็นร้อยล้าน ก็เลยเอามาเก็บงานเล็กน้อยเช่นงานที่ที่ผ่านมาคือวัดถูกน้ำท่วมเนี่ย จะสังเกตได้ว่าถูกน้ำท่วมเนี่ยแม้กระทั่งห้องที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ท่วมสี่สิบเซนพรมผืนเก่าใช้ไม่ได้เลย แล้วขี้โคลนเต็มวัดเลยต้องมาบูรณะห้องน้ำบูรณะห้องโน้นห้องนี้ นะแล้วก็พญานาคทำไว้ก็ ครึ่งทางละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนี่ยพญานาคเนี่ยก็จะเป็นพญานาคที่สวยงาม อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยเจ้าภาพนิดเดียวโยม เกล็ดละสิบบาท มีสองแสนเกล็ดเท่านั้นเองคนละเกล็ดสองเกล็ดเดี๋ยวก็เสร็จโยม แล้วจะสวยงามมากแล้วก็จะเป็น เป็นที่สวยงามของท้องน้ำเจ้าพระยาอีกแห่งหนึ่งคือวัดอัมพุวรารามอยู่ในเขตริมแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นคือพญานาค ส่วนห้องน้ำนี่ก็เกิดจากว่ามันถูกน้ำท่วมก็เลยจะปรับปรุงยก โถส้วมเลยให้สูงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ปรับปรุงใหม่อะไรใหม่แล้วก็จะติดแผงโซลาร์เซลล์เข้าไป ก็ตรงนี้ก็ต่อไปห้องน้ำจะเป็นที่รับแขกของญาติโยมได้ บนโบสถ์ก็มีที่ให้ไหว้พระที่สวยงามมากที่เกี่ยวกับพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า พระโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์กาญจนาภิเษก เนี่ยก็ทำถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็อย่างต้นโพเนี่ย ก็อยากให้ไปชมดูว่าต้นโพเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ถวายให้กับวัดมอญทุกวัดเมื่อเสร็จศึกสงครามเก้าทัพแล้ว คือซึ้งใจคนมอญ ก็เลยเอาต้นโพมาให้ทุกวัดเลยทั้งพระ ทั้งชาวบ้านที่เนื่องจากว่าสงครามเก้าทัพเนี่ยทหารมอญขอโทษนะเสียชีวิตในสนามสงครามเก้าทัพเนี่ย เจ็ดพัน กว่าคน เนี่ยการ การปกป้องแผ่นดินเนี่ย ก็ต้องร่วมมือกันทั้งชาวไทยชาวมอญยุคนั้นก็ช่วยกันจับมือกันคนละไม้ละมือไม่งั้น วันนี้ก็เป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่ นี่วันนี้เราเป็นไทยอยู่ถึงทุกวันนี้ได้นะ เนี่ยก็เพราะความวิริยะอุตสาหะของของคนในยุคนั้นทุกวันนี้ทางวัดเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็สอนพระนั่งกรรมฐานทุกวัน ทุกวันเพื่ออะไรให้นึกถึงว่าอดีต เราเนี่ยต้องทำบุญให้กับใครบ้าง เนี่ยอย่างเช่นการ สวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นแล้วต้องมาสวดธรรมจักรสวดชินบัญชรสวดบทนั้นบทนี้ แล้วก็มานั่งกรรมฐานเพื่อเอาบุญให้ใครอย่างคำอธิษฐานบุญของวัดเนี่ยนะ ก็จะใช้คำที่อาตมานำทุกวันเลยนะ ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติธรรมได้ทำวัดเย็นได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและขอบูชา ผู้มีพระคุณทุกท่านมีบิดามารดาเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ ขออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ ทหารหาญทั้งหลาย ข้าราชการทั้งหลายประชาชนทั้งหลายสาธุชนทั้งหลาย ที่มีส่วนปกปักรักษาประเทศชาติบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขด้วยดีตลอดมาตั้งแต่ในอดีต จนถึงณปัจจุบัน ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ ขออุทิศให้วีรชนทั้งหลาย ทหารหาญทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วทุกผู้ทุกนามให้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาให้มีความสุขมีความเจริญในสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ ขอแผ่ไปถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางทวยเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ให้รับรู้รับทราบ และอนุโมทนาให้มีความสุขมีความเจริญในสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัวและหมู่คณะ ตลอดถึงสาธุชนที่มีส่วนร่วมทำบุญณอารามแห่งนี้ให้มีความสุขมีความเจริญในชีวิตในอาชีพหน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย ให้เป็นบัณฑิตให้เป็นนักปราชญ์ให้เป็นผู้รู้ได้เข้าถึงธรรมโดยง่ายให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญได้สร้างบุญบารมีให้สมปรารถนาสร้างคนให้เป็นคนดีให้มากที่สุดให้ได้อริยทรัพย์ ทั้งทรัพย์ภายนอก และทรัพย์ภายในให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่าน ในภพนี้ด้วยเทอญ นี่เป็นคำอธิษฐานบุญทุกวัน พาพระเณรพาชาวบ้าน แล้วก็ใครไม่หรือมาไม่ได้ก็ให้ดูทางไลฟ์สดไป อยู่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้ ก็เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของที่วัดอัมพุวราราม เพราะงั้นการมีชีวิตอยู่ของพวกเราถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือกัน ทำวัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้เป็น e-learning ญาติโยมเดินมาวัดบางทีไม่กล้าเข้ามาในห้อง ก็ทำป้ายสวยๆไว้มี คิว อาร์ code เขาจะได้ไปสแกนอ่าน เมื่อเขาสนใจเขาจะเดินเข้ามาเขาเดินขึ้นไปชมบนโบสถ์บนในวิหารอย่างในวิหารเนี่ยก็มีสมเด็จ สมเด็จองค์ใหญ่ ทองหล่อที่ทองเหลืองหนักเจ็ดตันอย่างเงี้ย ริมแม่น้ำก็จะมีโน่นมีนี่มีอนุสาวรีย์พญาเจ่งอย่างเงี้ย อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คืองานต่อไปในอนาคตของวัดที่ทำให้วัดเป็นแหล่งเรียนรู้คนมาแล้วมีความรู้ นะมีศรัทธา ที่ไหนก็ศรัทธาแต่ทำให้ได้มีความรู้และที่สำคัญคือให้เห็นเห็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทางเดินของคนเรามีหลายช่องทางแต่จะเดินยังไงให้แข็งแรง ให้ปลอดภัย เดินยังไงให้ถึงฝั่ง อันนี้สำคัญก็อยู่ที่พวกเรา พวกเราก็ช่วยกันประคับประคองทำสะพานของเรานี้ให้แข็งแรงให้เด็กเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเดินตามเรา ไปตามขององค์พุทธะไป ข้ามให้ถึงฝั่งไปขอขอเจริญพรโยม